สวัสดีครับโกดังอัปเดต สเตชั่นวันนี้เราจะมารีวิวงานของ USA นะครับ เป็นแบรนด์ Diamond อันนี้จะเป็นกระสอบ Asian Wear นะครับ ลองยังไงลองรับชมไปพร้อมๆกันได้นะครับ เอาพลาสติกมาตรงนี้ มันก็จะเป็นแบบว่าเสื้อผ้ารวมๆนะครับ หลากสไตล์
จะเป็นแนวสไตล์อินเดียสไตล์ Asian นะคะ จะมีชุดแสก มีเสื้อตัวยาว มีงานปัก มีงานหมุกอะไรพวกนี้ค่ะ จะค่อนข้างขายได้ราคา กระสอบต้นทุนตัวหนึ่งตกไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวให้ข้อมูลไว้ใต้คลิปนะคะ มีกางเกง สังเกตดูจะมีงานปักผสมด้วย เนี่ยค่ะ แบบเนี้ยค่ะ จะมีงานปัก
เหมือนอารมณ์ว่าเป็น handmade ในตัวนะครับ
เป็นชุดงานปัก มีงาน handmade มีผ้า ป้าย ผ้าชีฟองผ้าอะไรพวกนี้ค่ะ ผสมกันไป แล้วก็จะมีผ้าผืนใหญ่เป็นผ้าสาลี
อันนี้ไหนในโชว์สาลีที่ผืนเมื่อกี้ นะฮะอันนี้ก็จะเป็นสาลีนะครับ นะครับ จะเป็นมาทั้งชิ้นเลยยาวๆเลยนะ
มีผ้าสาลี
อย่างเงี้ยนะฮะ
ช่วยถือหน่อย
ครับมาอย่างนี้เลย
สวยมากค่ะ
นะครับเอาละ
ขายเพียงไม่กี่ชุดก็ได้ทุนคืนแล้วค่ะ เพราะแต่ละชุดจะสวยๆและทำราคาได้ มีกางเกงด้วย มีเสื้อบางผสม มีชุดแสก
อย่างนี้นะครับโอเค
ช่วงนี้ประเทศไทยกำลังนิยมมากค่ะ ชุดประมาณนี้
มีทั้งผ้าคลุมนะครับสังเกตนะฮะมีทั้งผ้าคลุมทั้งเสื้อทั้งกางเกงนะครับปนมาทั้งสาลีด้วย มันออกไปในเชิงการแต่งตัวแนวแบบเป็นวัฒนธรรมอย่างเงี้ยนะครับ อย่างตัวนี้ฮะเนี่ยมีงานปักเลื่อมมาอย่างเงี้ยนะฮะ งานเป็น handmade นะครับพวกนี้
เลยไม่ถึง
อย่างตัวนี้ก็เหมือนกันนะฮะ อันนี้รู้สึกจะเป็นมือหนึ่งมาหรือเปล่ามีป้ายห้อยนี่ก็เป็นงานปักเลื่อมมา งาน handmade
โอ้สวย
สวยงามไหมฮะอย่างเงี้ย
โอ้สวยจัดเลย
นะฮะ อันนี้ก็ถ้าใครแต่งตัวเก่งๆนี่ก็แต่งตัวแนวนี้แล้วจะสวยมากเลยนะครับ มันจะดูแบบเขาเรียกว่าเป็นชิ้นเป็นแต่ละชิ้นมันเหมือนไม่ซ้ำใครอย่างนั้นนะฮะ บางชิ้นนี่มันก็งาน art art เลยนะฮะออก art art ติดๆเลยบางตัว สารนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกี่เพ้าก็มีนะฮะปนมาด้วยนะครับ อารมณ์มาทางจีนก็มี
กระโปรง
อันนี้อะไรกระโป
ค่ะ มีลายปัก
รงนะครับ ดูนะครับ เป็นลายดอกนะ
โอ้สวยๆ
อันนั้นคืออะไร
นี่เป็นสายจากงานปักทั้งผืนเลย
อ๋อสาลีนะ อย่างเงี้ยนะฮะ
เนี่ยซูมใกล้ๆไหม
ได้ดูทั้งผืนก่อน นะครับลองดูงานเป็นงานปักอย่างนี้นะครับ ปักมาเลยนะฮะผ้าบางๆงานสวยนะครับ
หมดแล้ว
บางตัวนี่ก็สวยๆแบบนางเอกพาราตะใส่เลยนะครับ หมดยังฮะ
หมดแล้วจ้ะ
ยังนะ นี่ฮะอย่างตัวนี้ก็ งานเขาคุณภาพนะครับสังเกต งานฝีมือ
โอ้อันนี้สวยจัง
ไหนลองลื้อใต้กองตรงนั้นขึ้นมาได้วะลื้อขึ้นมา อันนี้ก็สาลีนะสีเขียวนี่ยาวๆ
พวกนี้เป็นผ้าสาลีค่ะ
พวกผ้าสาลีฮะ
บางๆ
ตัวนี้ก็สวย ไหนเฮ็ดลองไอ้เนี่ยพลิกกองขึ้นมาเลยตลบกองขึ้นมาดูข้างล่างเลย มา
พวกผ้าสาลี
ผ้าสาลีใช่ไหม แล้วผ้าคลุม
ผ้าพันคอมีแสก มีกางเกง
อันนั้นอะไรอ่ะกางเกงเหรอสีส้มอ่ะ โอ้ แบบอลาดินอ่ะ <laughs> ไหนดูตัวนี้ โอ้ โอเคเลย โอ้โหงานโอเคนะฝีมือ
นี่
หลายๆตัวนี่น่าจะทำราคาได้สูงอยู่นะครับเพราะว่าเป็นงานฝีมือนะฮะ งานลักษณะนี้มันเขาเรียกว่ามันงานคัดเฉพาะนะครับเพราะฉะนั้นเราไปขายทำราคาไม่ได้ขายแบบเป็นตลาดนัดถูกๆนะฮะ ไปคัดเอาตัวไหนเด่นๆนี่ก็บวกๆทำราคาได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมๆของงาน Asian Wear นะครับท่านใดที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็ลองดูนะครับคลิกที่เว็บไซต์ www.update-station.com แล้วก็เบอร์โทรกับ ID Line ก็จะลงไว้ใต้โพสต์วิดีโอนะครับสำหรับวันนี้เรื่อง Asian Wear ก็ต้อง ฝากรับชมไปตามข้อมูลที่รีวิวตามนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ